ของเราเรื่อยไปเรื่อยไป มีอะไรอ่ะ ซอดะกอตินจาริยะติน ซอดะกอตินจาริยะซอดะกอที่เราจ่ายสร้างสาธารณประโยชน์ สร้างมัสยิด สร้างโรงเรียน สถานที่พักคนเดินทาง หอพักนักเรียน สร้างแล้วเนี่ยมันเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้คนได้มาใช้ประโยชน์ แม้ว่าเขาจะตายไปแล้วเป็นร้อยปีมัสยิดหลังนั้นก็ยังอยู่เป็นประโยชน์แก่คนในตำบลบ้านเป็นประโยชน์ต่อคนในสังคม เขาก็ได้รับผลบุญเรื่อยไป สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้พี่น้องทำนะ เขาซื้อที่วะกัฟ ให้แก่มัสยิด ซื้อที่วะกัฟให้แก่โรงเรียนวักฟุนแปลว่า ซื้อแล้วก็ อุทิศให้แก่ซะบีลิลละห์เป็นสมบัติทางศาสนา เป็นสมบัติของศาสนาแล้วก็ที่ดินเนี่ยพี่น้องมันไม่มีวันผุพัง ใช่ไหม มีสักตารางวาหนึ่งไหมที่จะซื้อแล้ว ก็ให้ไปในหนทางของอัลลอฮ์ สร้างมัสยิดก็ดีสร้างโรงเรียนก็ดีสร้างหอพักนักเรียนสอนศาสนาก็ดีนักเรียนเรียนศาสนาเนี่ยนะ ทำ พอทำไปแล้วเนี่ยที่ดินเนี่ยมันยังไงมันก็ยังอยู่ มัสยิด พังไปหลังนึงแล้ว เขาก็หาสตังค์มาสร้างมัสยิดที่นั่นอีกเอาอยู่ไปได้อีกสัก100 ปีมัสยิดนั้นพังไปอีกเอาก็หาสตังค์มาก่อสร้างมัสยิดอีก ที่ดินตรงนั้นนะไม่มีวันพังพี่น้องเห็นหรือยัง ที่ดินไม่พัง ที่ดินก็ยังอยู่ และเราก็จะได้รับผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรื่อยไป ผมนึกถึงตรงนี้พี่น้อง ที่ดินของเด็กกำพร้า ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอซื้อ แล้วก็สร้างเป็น มัสยิดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เรียกว่ามัสยิดที่มะดีนะห์น่ะ มัสยิดอันนะบะวีที่มะดีนะห์น่ะนั่นน่ะตั้งสมัยท่านนบียังมีชีวิตอยู่ จนกระทั่งมัสยิดเนี่ยปลูกครั้งแล้วครั้งเล่าขยายตัวออกไปครั้งแล้วครั้งเล่า จากที่ตรงนั้นเนี่ยของเด็กกำพร้า ดูซิว่า เด็กกำพร้าได้ผลบุญขนาดไหนเด็กกำพร้าต้องการให้ฟรีๆเลยนะ แต่ท่านนบีไม่เอาขอซื้อเอาสตางค์คนนั้นคนนี้มาซื้อ วัลลอฮิเด็กกำพร้าคนนั้นก็ได้ผลบุญด้วย ในความตั้งใจที่จะวะกัฟที่ตรงนี้ให้แก่ท่านนบีคนที่ร่วมออกสตางค์ซื้อในวันนั้น ผลบุญณวันนี้ยังถูกบันทึกอยู่ในบัญชีของคนที่ เป็นซอฮาบะห์ที่ร่วมซื้อแผ่นดินแผ่นนั้นแผ่นดินผืนนั้น เห็นไหมอยู่มาเป็นพันๆปีแล้ว ผลบุญยังต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นผมจึงแนะนำว่าคนที่ รู้ตัวว่าอัลลอฮ์เพิ่งจะเข้ามาสู่ศาสนาตอนอายุมากๆแล้วเนี่ยอยากจะทำให้ผลบุญในบัญชีได้มากๆนี่ไง ถ้าพอจะมีสตังค์นะครับวะกัฟ ซอดะกอฮ์จาริยะห์สร้างโรงเรียนสร้างมัสยิดสร้างหอพักนักเรียนสอนเรียนศาสนา ทำเลยพี่น้อง และมันอยู่เป็นร้อยปีผลบุญของเราก็ได้เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน นี่คือสิ่งแรก อันที่สองอิลมินยุนตะฟาอุบิฮี วิชาความรู้ที่เป็นประโยชน์ วิชาความรู้ที่เป็นประโยชน์ ทำเขียนให้ดีนะเรามีความรู้อะไรเขียนให้ดีแล้วก็ใส่ไปในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละใส่ไปใน Facebook เราทำไม่ได้ก็ให้ลูกหลานเราทำนะผมเองเนี่ยบางทีอยากจะกินข้าวเหนียวมะม่วงสมมุติอย่างเงี้ย ข้าวเหนียวมูนเนี่ยข้อมูลกันยังไง เอาไปเปิดดูเว็บไซต์บางเว็บไซต์โอ้โหโอ้นี่จะมาจากพี่น้องมุสลิมด้วยนะเอาย่านมินบุรี ดูซิเขาทำข้าวเหนียวมูนก็ทำยังไงผมก็ทำข้าวเหนียวมูนแล้วก็มากิน แล้วก็เห็นดีเอาก็เอาทำข้าวเหนียวมูนเอาไปขายด้วย วิชาความรู้ที่เป็นประโยชน์ตรงนี้แหละ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องศาสนาอย่างเดียวนะวิชาความรู้ที่เป็นประโยชน์แบบนี้แหละใครมาเอาประโยชน์ไป เราแม้ว่าจะนอนอยู่ในหลุมฝังศพได้รับผลบุญจากอัลลอฮ์อย่างต่อเนื่อง เรามีอะไรอ่ะ ใช่ไหม เอารู้เรื่องช่างไม้เอาเขียนลงไป กระจายไป ผมเห็นคนที่เขาไม่หวงสูตรเนี่ยนะ เห็นบางคนที่เขาไม่หวงเทคนิคดีๆในการทำการเกษตรมีแต่เจริญ นะดูที่เอา เดี๋ยวสมมุตินะยกตัวอย่างปลาเชงปลาเชง ทำน้ำหมักอะไรต่ออะไรมาขายนะครับแล้วก็ไม่เคยหวงสูตรเลยนะถ้ามาซื้อที่แกบอกว่าแพง ถ้าเกิดว่าอยากจะทำกินเองเอาเลยสอน อัลลอฮ์ดังเลยพี่น้อง เห็นไหมไม่เคยหวงสูตรเลยทำอะไรอะ มีสูตรเขาอะ3 5 7อะไรไม่รู้เนี่ยนะ ก็ไปลองไปเปิดดูก็แล้วกันเขาไม่หวงสูตรเลย นะนี่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นมุสลิมเนี่ยนะวิชาความรู้ที่เป็นประโยชน์อย่างนี้หลังจากที่เขาตายไปแล้วคนแต่ละคนในสังคมนี้ในประเทศนี้เอาประโยชน์ไปจากวิชาของแกนี่นะ ได้รับผลบุญเรื่อยไป ได้รับผลบุญเรื่อยไป อัลลอฮฺอักบัร แม้กระทั่งปลูกต้นไม้เนี่ย ปลูกต้นไม้เนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งนะที่ถือว่าคนปลูกได้ทำซอดะกอฮ์ เพราะอะไรเพราะนบีบอกว่านกที่มันมาเกาะร่มไม้จากต้นไม้ที่เราปลูกเป็นซอดะกอฮ์ คนที่มาตัดไม้ต้นนั้นเอาไปทำฟืนตัดกิ่งไม้ไปทำฟืน คนปลูกได้ซอดะกอฮ์ แม้กระทั่งหนอน ที่มันมากินใบไม้เนี่ยคนปลูกได้ซอดะกอฮ์ได้ผลบุญของการซอดะกอฮ์ เนี่ยทำสิในสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้เพราะฉะนั้นพี่น้องมีอะไรที่เป็นความรู้ดีๆอย่าหวงเอาไว้ เขียนแล้วก็เผยแพร่ไป ใครรู้สูตรข้าวเหนียวมะม่วงดีๆเอาเขียนใครรู้สูตรข้าวหมกดีๆเอาเขียนลงไปเผยแพร่ไปพี่น้อง อย่าให้ความรู้ที่มันดีๆที่เป็นประโยชน์เนี่ยมันจบลงที่ตระกูลของเราหลังจากที่เราตายไปแล้วดึงเอาความรู้ตรงนี้เข้ากูโบไปด้วยแล้วก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรเลยแล้วเราก็ไม่มีผลบุญอะไรได้ในบัญชีแห่งการงานของเราอย่าทำอย่างนั้นพี่น้อง สองอย่างนั้นนะซอดกอยาริยะห์ ความรู้ที่เป็นประโยชน์เรื่องศาสนาด้วยนะอย่างนี้อาจารย์มูรีเนี่ยคงจะได้เยอะเขียนหนังสือไว้เยอะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ อ้าวดูต่อ เอาวะลาดินซอลิฮินยะดะอูละฮู ลูกที่ซอและห์ ผมเนี่ยปรารถนาเหลือเกิน นะครับขอดุอาต่ออัลลอฮ์ลูกเนี่ย จะยังไงก็ตามแต่ จะเรียนที่โรงเรียนหรือจะเรียนที่บ้านขอให้เขาเป็นคนดีของอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ พ่อแม่ จะได้รับประโยชน์จากดุอาของลูกที่ดีนะ ลูกที่เมา ขอดุอาอัลลอฮ์ไม่รับ ลูกที่โกงกินลูกที่กินดอกเบี้ย ลูกที่มีตำแหน่งใหญ่โตไม่ได้ละหมาดคนเหล่านี้ขอดุอาให้พ่อแม่อัลลอฮ์ไม่รับ เพราะในหะดีษนี้บอกว่า วะลาดินซอลิฮิน ลูกที่ดี ที่ขอดุอาแล้วอัลลอฮ์จะตอบรับขอดุอาให้พ่อให้แม่เหมือนดังชายคนหนึ่ง นะครับที่ท่านนบีเคยเล่าให้ฟัง ไปในวันกิยามะห์ไปเห็นการงานต่างๆที่ดีๆเนี่ยเยอะแยะเลย ชายคนนี้กล่าวถามอัลลอฮ์ว่ายาอัลลอฮ์ ข้าพระองค์ไม่ได้เคยทำการงานอะไรที่มากมายขนาดนี้ แล้วความดีเท่ากับภูเขาเหล่ากาเหล่านี้มาจากไหน อัลลอฮ์ก็บอกว่าฮาซาบิอิสติฆฟารีวะลาดิกะลัก นี่คือการขอดุอาคือการขออภัยโทษของลูกของท่าน ให้แก่ตัวท่าน ลูกที่ดีๆที่ขอดุอาให้แก่ตัวท่านนี่แหละคือความดีที่ได้ท่านได้เห็นในวันนี้ เพราะฉะนั้นมันมหาศาลเลยนะพี่น้อง เราอายุมากแล้วอย่าไปกังวลใจใดๆทั้งสิ้น3อย่างที่นบีสอนให้เราทำตรงนี้ทำอันไหนได้ทำเลยโดยเฉพาะซอดกอยาริยะห์อย่าไปหวงพี่น้อง อย่าไปหวง อันไหนที่ก็มีการซื้อที่วะกัฟที่จะบริจาคให้แก่มัสยิดโรงเรียนเอาเลยสักตารางวาหนึ่งก็ยังดี มันจะแพงก็ช่างมันเถอะโอ้ตารางวาละ10,000เอาเลยเป็นของเราตารางวาหนึ่งที่ตรงนี้เป็นประโยชน์อะไรก็ตามแต่กับผู้คน เราได้รับผลบุญเรื่อยไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์นั่นแหละพี่น้อง เพราะนั้นท่านนบีวางแผนให้แก่เราแล้ว คนที่อายุมากๆแล้ว <coughs> อยากจะได้ผลบุญเพิ่มพูนในบัญชีทำอย่างนี้ตามที่ท่านนบีได้สอนเอาไว้นะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
لا إله إلا الله.
ในรายการคิดอย่างผู้ศรัทธา
اللهم صل على سيدنا محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ทุกท่านครับ รายการทีวีไวชแนลที่ออกอากาศไปทุกวันนะ โดยเฉพาะว่ารายการอันนี้ก็คือเป็นรายการภาคมุสลิม ฉันกำลังพูดในหัวข้อว่าแสวงหาความพอพระทัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้เป็นเจ้าของพวกเรา แต่ว่าเป็นไปได้ว่า ในขณะที่รายการภาคมุสลิมที่กำลังออกอากาศอยู่เนี่ย คนที่กำลังชมอาจจะไม่ใช่มุสลิมก็ได้ เพราะว่าเขาก็กำลังในการศึกษา ส่วนใหญ่และก็บางท่านก็อาจจะเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัย ที่กำลังเรียนศาสนาเปรียบเทียบอยู่ เปิดทีวีฟังดูว่าอะไรบ้างที่เป็นคำสอนของอิสลาม เพื่อจะได้จดบันทึกไว้เป็นข้อสอบ เหล่านี้เป็นต้น นอกเหนือไปกว่านั้นก็คือ มีระดับ นะศาสนาศาสนิกอื่น นะบางท่านก็เป็นพระ ศึกษาอัลอิสลามเปิดทีวีดู บางท่านก็ไม่ใช่พระ เราก็คือปุถุชนธรรมดาสามัญก็เปิดทีวีดูเพื่อการศึกษาอัลอิสลาม เพราะว่าศาสนาอิสลามนี่ เป็นศาสนาแห่งประชาชาติ เป็นศาสนาแห่งประชาชาติไม่ใช่ศาสนาของคนอาหรับ เริ่มต้นศาสนาอิสลามก็คือใช่อยู่ว่าเกิดในแผ่นดินอาหรับ ที่เมืองมักกะห์ประเทศซาอุดีอาระเบีย ในสมัยนั้นนะคนอาหรับ ที่เมืองมักกะห์ในประเทศซาอุดีอาระเบียเป็นคนอยู่ในยุคเรียกกันว่ายุคป่าเถื่อน เพราะภาษาอาหรับมันใช้คำว่ายาฮิลียะห์ ญาฮิลียะห์เราใช้เป็นภาษาไทยก็คือป่าเถื่อน ยุคเถื่อนยุคคนเถื่อน แต่ว่าไม่ใช่ว่าเถื่อนจนถึงขนาดอยู่ในป่าอยู่ในดงอยู่ในทะเลทรายไม่มีผ้านุ่ง ไม่มีประเพณีไม่มีวัฒนธรรมไม่ใช่ถึงขนาดนั้น เขาเหล่านั้นก็คืออยู่กันเป็นกลุ่ม มีประชาชนอยู่กันเป็นจำนวนมาก แต่เขาเหล่านั้นที่เรียกกันว่ายุคเถื่อนก็คือหมายความว่าไม่มีศาสนา ที่ชัดเจน เขาเห็นอะไรที่น่าจะบูชาเขาก็บูชาสิ่งนั้น อะไรที่เขาต้องการในการที่จะเอามาบูชาก็บูชาสิ่งนั้น บางทีเขาก็บูชาเจวิตบ้างบูชาต้นไม้บ้างบูชาภูเขาบ้าง บูชาสิ่งไหนที่เห็นว่าน่าจะศักดิ์สิทธิ์ก็บูชาทั้งนั้นแหละ เลย เรียกว่ายาฮิลียะห์นั่นคือยุคเถื่อน พระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ส่งทูตของพระองค์มาเป็นคนอาหรับเช่นเดียวกันชื่อว่ามุฮัมมัด ชื่อว่ามุฮัมมัด ไม่ใช่ส่งลงมาจากฟากฟ้าก็คือเป็นลูกของคนอาหรับนี่แหละ อยู่ในท้องพ่อก็เสียชีวิต พอเวลาคลอดออกมาแล้วอยู่ได้ไม่นานก็อยู่กับแม่ได้ไม่นานก็แม่ก็เสียชีวิตก็เป็นลูกกำพร้าทั้งพ่อและก็แม่ด้วย เลยก็ไปอยู่กับ ปู่ นะอยู่ไม่นานปู่ก็เสียชีวิต เลยก็ต้องไปอยู่กับลุงอีก จนเป็นโตจนเป็นผู้ใหญ่เติบโตขึ้นอายุของท่านอยู่ ในเวลา40ปี จึงได้รับโองการจากพระผู้เป็นเจ้า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานมาเป็นโองการให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าให้มุฮัมมัดเป็นรอซูลของอัลลอฮฺท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็งงรอซูลนี่คืออะไร มาลาอิกะฮ์ญิบรออีลแผลงร่างออกมาเป็นมนุษย์มาบอกให้กับนบีมุฮัมมัดว่าอิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลักบ่งบอกว่านบีมุฮัมมัดนี่เป็นรอซูลว่าให้อ่านนบีมุฮัมมัดบอกว่ามาอานาบิกอรีอินนะแท่นศิลาที่เอามาให้นี่ที่มีตัวหนังสือภาษาอาหรับนี่นบีมุฮัมมัดบอกว่าฉันอ่านไม่ได้ เพราะว่าไม่เคยเรียนมาก่อนไม่รู้หนังสือ อลิฟสักตัวนึงก็ไม่รู้กอไก่ก็ไม่รู้ มาอานาบิกอรีอินฉันอ่านไม่ได้ มาลาอิกะฮ์ญิบรออีลที่อัลลอฮ์ส่งมาบอกว่าอิกรออ่านสิมาอานาบิกอรีอินอ่านไม่ได้ จนกระทั่งว่ามาลาอิกะฮ์ที่แปลงร่างมาเป็นมนุษย์ อ่านว่าอิกรอบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลักคอลักัลอินซานะมินอะลัก อิกรอวะร็อบบุกัลอักรอมอัลลซีอัลละมะบิลกอลัมอัลละมัลอินซานะมาลัมยะลัม ในที่สุดแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ออกจากถ้ำไปนั่งอยู่คนเดียวในถ้ำหนีจากความป่าเถื่อนของชาวบ้าน วิ่งกลับไปหาภรรยาของตนเอง ภรรยาก็ไปหาลูกของลุงที่ชื่อว่าวะรอกอบินนอฟันเป็นคนนับถือศาสนาคริสต์มาก่อน วะรอกอบินนอฟันเนี่ยเป็นคนนับถือศาสนาคริสต์มาก่อน แล้วก็วะรอกอบินนอฟันบอกว่าใช่แล้วถ้าอย่างนั้นในศาสนาคริสต์ในคัมภีร์ ของพระเยซูของนบีอีซานี่เคยบอกว่าจะมีทูตของพระเจ้าคนสุดท้ายชื่อมุฮัมมัดใช่แล้วล่ะมุฮัมมัดนี่แหละเป็นทูต และก็ท่านก็ได้บอกว่าคำว่ารอซูลก็คือหมายถึงอย่างนั้นเป็นทูตของพระเจ้าทำหน้าที่ในการที่ เชิญชวนบอกให้แก่มนุษยชาติ นั่นแหละที่ฉันบอกว่าในตอนต้นว่ามนุษยชาติ คำว่ามนุษยชาติก็ไม่ได้หมายถึงว่าคนชาติอาหรับในกลุ่มกุเรชเหล่านั้น หรือว่าในตะวันออกกลางแค่นั้นมนุษยชาติก็คือคนทั้งโลกเลย ให้แก่มนุษยชาติว่ามุฮัมมัดนี่คือเป็นรอซูล เป็นทูตของพระองค์ นะทำหน้าที่ในการที่มาบอกแก่มนุษยชาติอันเนี้ยบุดุลลอฮ์วะลาตุชริกูบิอย่างเดียว สอนอย่างเดียว ให้มีการภักดีต่อ Allah พระผู้เป็นเจ้าวะลาตุชริกูบิอย่าไปภาคีกับสิ่งอื่นนอกจาก Allah เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น พี่น้องครับ <coughs> แสวงหาความพอพระทัยในวันนี้นะ ฉันกำลังพูดต่อจากเมื่อวานนะก็คือฮาลาลและฮารอม สิ่งอันใดที่เป็นฮาลาลและก็ฮารอม จากอายะห์กุรอานที่ได้อัญเชิญไป เมื่อวานนี้ก็คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ฮารอมได้แก่อัลไมตะห์ ไมตะห์ก็คือซากสัตว์ ถ้าพี่น้องได้ชมทีวีเมื่อวานก็รู้แล้วคำว่าซากสัตว์หมายถึงอะไร และก็ซากสัตว์ประเภทไหนที่กินได้บ้าง ประการที่สอง ที่อัลลอฮ์ห้ามไม่ให้กินนั่นก็คือดัมมัน คำว่าดัมมันมัสฟูฮันก็คือเลือด เลือดประเภทที่ไหลได้อะนะเลือดอีกประเภทหนึ่งได้แก่ตับ คนอาหรับเรียกตับก็คือเลือดเหมือนกันแต่ว่าเลือดนั้นเลือดไม่ไหล เลือดที่เป็นกลุ่มอยู่กับที่ นะครับ หัวใจอันนี้เป็นต้น ทีนี้ประการที่สองที่มนุษย์เราเนี่ยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามไม่ให้มุสลิมเราเนี่ย รับประทานก็คือเลือด จะเป็นเลือดวัวเลือดควายเลือดอูฐเลือดช้างเลือดเป็ดเลือดไก่เลือดอะไรก็สุดแล้วแต่ฮารอมห้ามกินทั้งนั้น ห้ามกินดังนั้น เพราะฉะนั้นว่าในเลือดเนี่ยนะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้แล้วว่าอุคิลลัตลานาไมตะตานิวัดดามานี อนุโลมให้แก่พวกเราประชากรมุสลิมซากสัตว์สองประเภทได้แก่ประเภท อะไรนะ อัสซามะกูก็คือประเภทของปลา ประเภทของปลาอธิบายไปแล้วเมื่อวานในจำพวกปลาจำพวก นะอยู่ในน้ำจำพวกกุ้งจำพวกหอยพวกเหล่านี้ไม่ต้องเชือดหรอกครับเอามากินได้เลย ประเภทที่สองซากสัตว์ไม่ต้องเชือดก็คือประเภทของอัลยารอด ยารอดก็คือเราเรียกกันบ้านเราก็คือตั๊กแตนคนอาหรับเรียกว่ายารอด เพราะฉะนั้นประเภทของตั๊กแตนอะไรก็ได้ที่อยู่ในประเภทเดียวกันตัวไม่เหมือนกับตั๊กแตนแต่ว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันตัวเล็กๆและก็บินไปบินมา ในการที่เราจะเอามากินมัน นะสัตว์พวกนี้ก็คือไม่ต้องเชือดเหมือนกัน แต่ว่าบะฮีมะตุลอันอามนี่ชัดเจน พวกสัตว์สองตีน นะสัตว์ สองตีนสี่ตีน นะหรือว่าสัตว์อย่างอื่นอย่างนี้ถือว่าจะต้องเชือด ประการที่สามละมะคินซีรก็คือเนื้อสุกร นะคำว่าละมาก็คือเนื้อคินซีรินก็คือสุกร ที่ชาวบ้านเราเรียกหมูนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนื้อสุกรนี่กินไม่ได้ ใช้คำว่าละมันคินซีรเนื้อสุกร ถ้าถามว่า แล้ว ตับของสุกรล่ะ ลำไส้ของสุกรล่ะ นะหางสุกรล่ะ สมองสุกรล่ะกินได้ไหม ทั้งหมดนั่นคือประเภทสุกรสุกรทั้งตัวน่ะ นะกินไม่ได้ ทำไมที่กินไม่ได้ไม่ต้องถามว่าทำไม ในเมื่ออัลลอฮ์กำหนดว่ากินไม่ได้ก็คือกินไม่ได้ นะ แพะที่ตายเองอ่ะแพะน่ะกินได้ไหมกินได้ แต่ว่ามันตายเองของมันอ่ะ กินได้ไหมกินไม่ได้ถือว่าเป็นไม่ตาย แล้วเอาสุกรมาแล้วก็เชือดเรียบร้อยกินได้ไหมกินไม่ได้ คนมุสลิมแหละเป็นคนเชือด แต่ถ้าเป็นแพะล่ะไม่ใช่มุสลิมเชือดกินได้ไหมกินไม่ได้ เป็ดไก่ไม่ใช่มุสลิมเชือดกินได้ไหมกินไม่ได้ทำไมล่ะมันก็คือเป็นไมตาเช่นเดียวกันมันผิดตรงไหน ไก่เหมือนกัน เชือดเหมือนกันที่คอเหมือนกันและออกเลือดเหมือนกันและก็ตายเร็วเหมือนกันและมันผิดตรงไหนที่กินไม่ได้ เพราะถือว่าสัตว์ตัวนั้นก็คือเป็นไมตา บางครั้งพี่น้องเราชาวไทยที่ไม่ใช่มุสลิม พี่น้องชาวไทยเราที่ไม่ใช่มุสลิม เข้าใจว่าคนมุสลิมไม่กินหมู เพราะฉะนั้นไก่นี่กิน เป็นที่ยอมรับว่าหมูนี่ไม่กินคนมุสลิมไม่กินเป็นสิ่งที่ฮารอม บัญญัติของอัลลอฮ์ห้ามถามว่าทำไมไม่ต้องถามว่าทำไมถ้าอัลลอฮ์ห้ามไม่ให้กินก็คือไม่ได้กิน และประชาชาติของรอซูลสมัยก่อนกินได้ไหมหมูเขากินได้ บางรอซูลก็อนุโลมให้กินได้ นะที่ได้พบเห็นในหนังสือน่ะ แต่ว่าพอมาสมัยนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่ห้ามกิน ในเมื่ออัลลอฮ์ห้ามไม่ต้องกิน หมดเรื่อง อย่างเช่นไก่ถ้ามุสลิมเชือดกินได้ถ้าไม่ใช่มุสลิมก็คือเป็นไมตะ ความจริงไก่ใช่ไหมไก่เหมือนกันเชือดเหมือนกันแต่ว่าคนที่เชือดไม่ใช่มุสลิม บางครั้งเวลาเราประชุมที่โรงแรม พนักงานโรงแรมไม่ใช่มุสลิม จะเขียนโต๊ะอาหารนั้นว่าโต๊ะมุสลิม หมายถึงว่าคนที่จะต้องไปกินโต๊ะนั้นก็คือนับถือศาสนาอิสลาม พอไปนั่งเสร็จเรียบร้อย ถามพนักงานบอกว่าอาหารฮาลาลไหม เขาบอกกินได้ค่ะ ไม่มีหมูค่ะ แสดงถึงว่า พี่น้องในศาสนาอื่นเข้าใจเพียงแต่ว่าคนมุสลิมไม่กินหมูอย่างเดียว แต่ความจริงแล้วก็ไม่ใช่หมูก็เหมือนกันมีเงื่อนไขในการที่จะกินได้ พี่น้องครับวันนี้หมดเวลาครับ อินชาอัลลอฮ์วันต่อไปฉันจะได้อธิบายในเรื่องนี้ต่อวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
اللهم صل على سيدنا محمد.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
ตัวพบกับไวอีเวนต์มหกรรมความดีที่จะเปลี่ยนทุกพื้นที่ให้เป็นสีขาว 25 ตุลาคมนี้พบกันที่ปัตตานี 29 พฤศจิกายนที่สตูล 6 ธันวาคมที่หนองจอก 2 มกราคมต้นปี 58 ที่เขาใหญ่เที่ยง 28 กุมภาพันธ์ปี 58 ที่หาดใหญ่ และ 28 มีนาคม